ทุ่มดุไม่เกรงใจโด ซาอุควักหมื่นล้านดึงเมสซี่ร่วมค้าแข้ง เมสซี่ดาวยิงวัย สามสิบห้า ปีเตรียมย้ายออกจากสังเวียนแข้งปาร์คเดแพรงในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากหมดสัญญากับทีมเงินถังของลีกฝรั่งเศส ขณะที่สกายสปอร์ตแชร์ว่า เป เอส เช ไม่มีแผนต่อสัญญากับอดีตพ่อค้าแข้งทีมบาร์เซโลนา แต่อย่างใด ต่อการเป็นอิสระหลังจบซีซั่นนี้เมสซี่ซึ่งถูกต้นสังกัดในลีกเอิงลงโทษแบนสองสัปดาห์ข้อหาเดินทางไปซาอุดิอาระเบียโดยไม่ได้รับอนุญาตสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวและล่าสุดเมื่อ สาม พฤษภาคมเทเลกราฟตีแผ่ว่ารัฐบาลของซาอุดิอาระเบียพร้อมคว้าสตาลตินมาร่วมสร้างความฮือฮาในลีกของพวกเขาด้วยการทุ่มค่าแรงให้กองหน้าเลือดฟ้าขาวเป็นประวัติศาสตร์สูงถึงปีละ สามร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ราว หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทมากกว่าที่คริสเตียโนโรนัลโดหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสลงน้ำหมึกกับอันนัสเซอร์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แลกกับการได้ค่าแรงปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปอนด์ ราว เจ็ดพันแปดสิบห้า ล้านบาท ชนิดที่เทียบกันไม่ได้ ทั้งนี้แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าเมสซี่จะลงเอยกับสโมสรไหนแต่เชื่อกันว่าอัลฮิลาลมีโอกาสได้เขาไปร่วมทัพมากที่สุด เนื่องจากตกเป็นข่าวกับดาวยิงอาร์เจนตินมาระยะหนึ่งก่อนแล้วโดยก่อนหน้านี้พวกเขากระหายเซ็นสัญญากับ ซี อาร์ เซเว่น เช่นเดียวกับอันนาเซอร์แต่ในเวลานั้นพวกเขาถูกแบนห้ามเสริมศักดิ์โดยบทลงโทษดังกล่าวจะหมดอายุหลังจบซีซั่นนี้จึงเป็นการเปิดทางให้สโมสรสามารถเจรจากับเป้าหมายคนสำคัญได้ สำหรับเมสซี่รับทรัพย์จากรัฐบาลซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ปีก่อนแล้ว หลังเซ็นสัญญาเป็นทูตการท่องเที่ยวแลกกับการมีรายได้เข้ากระเป๋าปีละ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ราว หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ข่าวต่อมา เมสซี่โดนปารีสแบนสองสัปดาห์ ลีโอเนล เมสซี่โดนเปแอสเชลงโทษห้ามซ้อม และลงสนามสองสัปดาห์หลังจากเดินทางไปซาอุดีอาระเบียโดยไม่ได้รับอนุญาต กองหน้าวัย สามสิบห้า ปีลงสนามในเกมลีกเอิงนัดล่าสุดซึ่งทางปารีสแซงแชกแมงเปิดบ้านแพ้ลอริยองแบบหมดรูป หนึ่งสาม ทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์กลับมาเปิดกว้างอีกครั้ง แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแอมเซ่ระบุว่าเมสซี่เดินทางไปประเทศซาอุดีอาระเบียเพื่อทำหน้าที่ ในฐานะทูตด้านการท่องเที่ยวหลังจากมีข้อตกลงกับทางการของซาอุไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเลกิปรายงานว่า เปแอสเช ไม่พอใจอย่างมากที่เมสซี่เดินทางไปเอเชียโดยไม่ขออนุญาตแม้ทีม จะไม่มีซ้อมในวันจันทร์และอังคารที่ผ่านมาแต่ฝั่งสโมสรดังของปารีสผิดหวังกับพฤติกรรมนักเตะ ส่งผลให้สื่อใหญ่ของฝรั่งเศสเผยว่า เป เอส เช ตัดสินใจลงโทษแบนเมสซี่จากการซ้อม และลงสนามสองสัปดาห์นอกจากนั้นดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาจะไม่ได้รับค่าแรงในช่วงที่โดนลงโทษ เท่ากับว่าเมสซี่จะพลาดช่วยงาน เป เอส เช ในเกมต่อไปซึ่งจะปะทะกับซัวและอาชักซิโอตามลำดับ ข่าวต่อมา เปแอสเชตัดสินไม่ต่อสัญญาเมสซี่ เลกิปรายงานว่า เปแอสเชตัดสินใจล้มเลิกเจรจาการต่อสัญญาลีโอเนล เมสซี่ สัญญาของกองหน้าชาวอาร์เจนตินกับปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังจะหมดลง หลังจบฤดูกาลนี้แม้ทั้งสองฝ่ายมีเงื่อนไข ขยายปีที่สามแต่กรณีดังกล่าวกินระยะเวลามานาน และไม่มีทีท่าจะหารือได้ลงตัว บวกกับช่วงที่ผ่านมาสื่อทั่วยุโรปเผยว่าเมสซี่มีโอกาสกลับไปบาร์เซโลนาอีกครั้ง หลังจากอาซุลกรานาดำเนินการตามแผนดึง ลาปูนก้า กลับคัมนูและตอนนี้กำลังหาทางจัดการเรื่องการเงินของสโมสร ล่าสุดเลกิปลงข่าวว่า เปแอสเชตัดสินใจเลิกเจรจาต่อสัญญาเมสซี่ และพร้อมแยกทางกองหน้าวัย สามสิบห้า ปีหลังจากจบฤดูกาลนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเลิกล้มความตั้งใจมาจากกรณีนักเตะเดินทางไปซาอุดีอาระเบียแบบ ไม่ได้รับอนุญาตส่งผลให้บอร์ดบริหารผิดหวัง พฤติกรรมเมสซี่เป็นอย่างมาก นอกจากนั้นด้วยระยะเวลาที่ดำเนินมาถึงช่วงปลายซีซั่น และไม่มีท่าทีว่าจะหารือได้ลงตัวส่งผลให้ เปแอสเชมีแผนการใหม่ ในอนาคตวางไว้แล้ว